ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะ วันนี้มาพบเจอกับมิสแกรนด์นะคะ บอกเลยว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราทุกวินาทีจริงๆค่ะ มิสแกรนด์เองหรือว่าคุณนกก็ได้รับปาฏิหาริย์ทุกวินาทีเลย โชคดีมากๆนะคะ ที่เราได้มีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ
มา
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้คุณนกนะคะ ได้มีวันนี้นะคะ อ่าสวัสดีทุกคนนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะไม่ได้ทักแต่รักนะ คนใหม่มาเยอะมากๆเลยนะคะ เชื่อว่านะคะหัวใจนะคะที่มันสัมผัสถึงพลังแห่งความรักได้ มันจะเป็นพลังแรงใจที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่ทำให้เราไปต่อในด้านดีนะคะครูนกหรือว่ามิสแกรนด์เองนะคะ ก็ได้ชีวิตใหม่จากการที่ครูนกลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะ ในจักรวาลค่ะ อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ามีจริงค่ะ เราสัมผัสได้จากหัวใจจริง ๆ วันนี้ day ที่ สิบห้า แล้วนะคะ พลังที่ยิ่งใหญ่ พลังมันคือประสบการณ์ คุณนกนะคะต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะ อดีตเนี่ยเป็นพยาบาลนะคะ เรานะคะล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตมาเยอะนะ เราตอนนั้นคุณนกไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ไม่มีไอดอลเลยทำงานแต่ละวันคุณนกสนุกกับการทำงานค่ะ ทุกบ้างสนุกบ้าง ทุกบ้างเครียดบ้าง แต่ชีวิตเราก็วนเวียนอยู่กับงานงานประจำมันก็มีแค่ขึ้นเวรแล้วก็นอนหมดเวลาทำงานก็ไปนอนค่ะคุณนกจะให้ความสำคัญเรื่องการนอนเพราะว่าเราต้องชาร์จพลังของเราเพื่อไปอัดกับการทำงานในแต่ละวันทำงานสิบหกชั่วโมงค่ะนอนแปดชั่วโมงค่ะนะคะในอดีตเป็นแบบนั้นแบบนั้นจริงๆมันจึงทำให้ชีวิตเราไม่มีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะมันคุณนกไม่มีไอดอลว่าฉันจะเดินตามใครก็เห็นแต่คนป่วยเห็นแต่ เพื่อนร่วมงานเดิมๆเห็นแต่รุ่นพี่เดิมๆซึ่งเราไม่เคยพูดถึงเงินล้านด้วยซ้ำเราพูดถึงแต่เงินหมื่นเงินแสนเงินพันอะไรประมาณนี้พูดถึงแต่ชีวิตคนอื่นพูดถึงแต่การศึกษาพูดถึงแต่ความเจ็บป่วยนะคะมันก็เลยชีวิตเราก็เลยวนเวียนคุณนกโชคดีนะคะที่ได้ ที่ได้มารู้กฎจักรวาลน่ะคุณนกได้มารู้จากครูสิตานะคะเมื่อสองปีกว่าที่แล้วนะคะจะจะสามปีแล้วแหละคุณนกได้เรียนรู้กฎจักรวาลผ่านคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะทำให้คุณนกได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมได้ความสุขที่ไม่เคยมีความสุขมาก่อนน่ะได้เป็นเป็นคนใหม่ซึ่งจากแต่ก่อนเราเป็นอารมณ์ลบๆเกลี้ยกล่อมในความคิดในอารมณ์ค่ะโดยเฉพาะคนในครอบครัวค่ะคุณนกก็จะอารมณ์เสียง่ายมากๆเลยนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปลงกับใครเนาะเราเครียดกับงานเราก็มาลงกับกับอดีตแฟนมาลงกับครอบครัวมาลงกับลูกบ้างอารมณ์โมโหโทสะต่างๆมีหมดแหละค่ะนะคะจึงจึงส่งผลกับการเงิน การงานถามว่าเงินที่หามาได้ได้เยอะไหมก็ได้พอสมควรค่ะแต่ไม่ได้ใช้สักบาทหนึ่งค่ะต้องมีเหตุต้องมีคนน่ะเอาเงินเราไปโดยโดยง่ายๆสบายๆเออแล้วเราพอเงินหมดเป็นไงคะต้องกลับไปทำงานหนักๆเครียดๆอยู่เหมือนเดิมชีวิตเลยไม่เปลี่ยนนะคะเราโชคดีค่ะพอเราพอคุณนกเจอกฎจักรวาลเจอทางลัดแล้วเนี่ยคุณนกไม่รีรอค่ะคุณนกกระโดดเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเลยก๊อปปี้ครูสิตาเลยเอาครูสิตาเป็นไอดอลในชีวิตเลยเอาครูสิตาเป็นครูต้นแบบครูสิตานะคะจากคนที่ติดลบสิบล้านมีเงิน ร้อยล้านในเจ็ดเดือนได้อ๋อฉันทำได้บอกตัวเองเลยค่ะว่าฉันจะเป็นอย่างผู้หญิงคนนี้แหละซึ่งจากเป็นคนที่ไม่มีต้นตอทางสังคมเขายังลุกขึ้นมารวยมารอดมามีชีวิตที่ดีมามั่งคั่งทั้งหกด้านของชีวิตได้เลยทำไมฉันจะทำไม่ได้จากนั้นมาคุณนกลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเองค่ะ ในในอดีตคุณนกเคยล้มเหลวในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตครอบครัวค่ะ แล้วก็เคยทำธุรกิจทำเครือข่ายค่ะขายกิฟฟารินนะคะขายของออนไลน์หลายแบรนด์ค่ะก็ไม่สำเร็จค่ะและก็ถูกหลอกนะคะคือไปทำเงินดิจิตอลนะคะเงินที่เป็นของอเมริกาค่ะคุณนกก็โดนก็โดนเหมือนกันนะคะเพราะเกิดจากการที่เรามีความโลภอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีเงินเยอะๆนะคะก็เลยถูกความโลภนะคะถูกดึงเข้าไปถูกครอบงำก็เลยถูกหลอกไปนะโดนโกงไปหลายแสนอยู่เหมือนกันนะคะคุณนกนะคะก็เอาอดีตเอาที่เคยเจอมานั่นแหละมาสร้างเป็นพลังให้กับตัวเอง บอกตัวเองว่ากูยังไม่ตายไม่เป็นไรกูหาใหม่ได้กูโดนหลอกแค่เนี้ยไม่เป็นไรคนอื่นยิ่งโดนกว่านี้เยอะจากนั้นมาค่ะคุณนกไม่เคยที่จะกลับไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองเลยว่าเฮ้ยกูแม่งโง่จังเลยไม่ค่ะ คุณนกเอาอดีตมาเป็นพลังในปัจจุบันค่ะว่ากูจะไม่กลับไปแบบนั้นอีกกูจะเอาประสบการณ์เอาอดีตมาเป็นประสบการณ์เพื่อบอกต่อให้กับผู้คนว่าเราอย่าติดความโลภนะ เราอย่าหลงในความโลภนะให้เรามาเปลี่ยนแปลงที่วิธีคิดก่อนตอนนั้นนะคะคุณนกก็ก็รู้กฎจักรวาลแล้วนะแต่ก็โดนถูกหลอกไปค่ะเพราะอะไรความโลภเข้าครอบงำค่ะจักรวาลก็เลยทำโทษเลยให้ไปเรียนรู้เลยนะคะคุณนกก็เลยตีบวกว่าโอ้จักรวาลให้ฉันไปเรียนรู้มานะคะเพื่อมาเพื่อมาเป็นประสบการณ์ไปเป็นสตอรี่นะคะเรื่องเล่าที่จะมาแบ่งปันให้กับผู้คนเจอมาหมดแล้วค่ะเจอคนหลายรูปแบบค่ะเจอคน หลายอาชีพหลายอายุหลาย ทุกอย่างหลายประเภทอะว่าเฮ้ยมันเขามีความคิดกันแบบนี้เหรอ หลายคนค่ะวิ่งหาความสำเร็จกันเยอะมากเลยอยากหมดหนี้หมดสินอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีอยากมี passive life แต่ไปผิดทางค่ะขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยคำนี้โคตรจริงค่ะคุณนกขยันมากเลยนะคะในงานประจำทำงานเป็นพยาบาลมาสิบปีค่ะแต่ไม่รวยไม่มีเงินเก็บค่ะเงินที่หามาได้ค่ะเอาไปใช้งวดรถค่ะเอาเงินไปให้พ่อให้แม่ค่ะเอาเงินไปเที่ยวแป๊บเดียวมันก็หมดถามว่าเงินเก็บมีไหมมันก็มีค่ะแต่มันไม่ได้เยอะพอมันมีเหตุต้องมีคนต้องเอามาเอาเงินเราไปหรือว่าคนในครอบครัวมันก็หายไปอย่างอย่างง่ายๆสบายๆเลยอ้าว ไหนล่ะผลลัพธ์ฉัน ที่ผ่านมาสิบปีฉันก็ไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรคุณนกก็เลยเอาใหม่ค่ะลองสักตั้งหนึ่งลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเปลี่ยนสันดานตัวเองค่ะเลิกคิดถึงหนี้สินค่ะเลิกคิดถึงอดีตเลิกคิดถึงความทุกข์ยากลำบากลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะเราตั้งเป้าในชีวิตมาตั้งเป้าหมายกับตัวเองใหม่ไงว่าฉันจะมีชีวิตใหม่ฉันไม่เอาแบบเดิมฉันจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านฉันจะรวยด้วยตัวของฉันเออในเมื่อมีคนทำได้ฉันทำได้แต่ก่อนเราเคยคิดว่าเฮ้ยคนที่เขารวยเขาต้องหนึ่ง ครอบครัวรวยสองต้องมีธุรกิจเยอะๆสามต้องทำงานเยอะๆสี่ต้องมีผัวรวยอ๋อในวันนี้ในเมื่อ เราไม่สามารถที่จะ <laughs> เราไม่สามารถที่จะไปไปไปเรียกร้องอะไรได้แล้วอ่ะฉะนั้นเราสามารถสร้างกำหนดชะตาชีวิตเราใหม่ค่ะคุณนกลุกขึ้นมากำหนดตัวตัวเองใหม่อ่ะเออกำหนดตัวเองใหม่เลยเพราะเรารู้ว่าอารมณ์และความรู้สึกของเรามันคืออนาคตคุณนกก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงค่ะเต้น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 เปลี่ยนชีวิตครูครูบอกว่าเฮ้ยคิดให้น้อยสนุกให้มากคุณนกก็คิดให้น้อยค่ะลุกขึ้นมาเต้นเยอะมากค่ะจนคนรอบตัวค่ะว่าเราเนี่ยบ้าว่าเราเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือเลยเป็นคนบ้าติงตองไปแล้ว เป็นคนที่ไม่มีสาระอะไรเลยอะค่ะจากแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้ค่ะคุณนกยอมเปลี่ยนตัวเองค่ะยอมให้ทุกคนว่าเฮ้ยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่เราก็ไม่เราก็ไม่รู้สึกทุกข์อะไรไงเรากลับรู้สึกสนุกมากกว่าที่เห็นคนอื่นมีความสุขกับสิ่งที่เราทำคุณนกก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยเอาประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาทั้งหมดมาเป็นพลังในจนจนถึงทุกวันนี้แหละ คุณนกเห็นหลายคนนะคะที่ เจออดีตอะเคยล้มเหลวในธุรกิจ มีเป้าหมายในชีวิตนะแต่พอล้มเหลวปุ๊บกลับไปต่อในชีวิตไม่ได้อะ เพราะคุณท้อง่ายคุณตั้งเป้าหมายเล็กคุณตั้งเป้าหมายเล็กแล้วคุณก็คิดถึงแค่ตัวคุณก็แค่นั้นคุณไม่ได้คิดถึงครอบครัวของคุณคุณไม่ได้คิดถึงคนหมู่มากคุณคิดแค่ว่าทำยังไงกูถึงจะรอดทำยังไงกูถึงจะมั่งคั่งทำยังไงถึงกูถึงจะหมดหนี้คุณคิดแค่ตัวคุณค่ะมันจึงทำให้คุณรู้สึกท้อง่ายพอคุณเจอปัญหาและอุปสรรคคุณกลับไปต่อมันไม่ได้เห็นกับตาเลยนะคะว่าเฮ้ยทำไมมันล้มง่ายขนาดนี้ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเยอะแต่ทำไมคุณไม่สานฝันต่อทำไมไม่ไปต่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะหรือว่าคนระดับโลกเนี่ยเขาก็เจอปัญหาในชีวิตเยอะเหมือนกันอย่าง คนที่ประดิษฐ์หลอดไฟเนาะโทโทนี่ โทมัสเอดิสันนะคะเขา ทำหลอดไฟแบบเป็นหมื่นๆครั้งอ่ะกว่าเขาจะสำเร็จกว่าเราจะได้หลอดไฟที่ใช้ถึงทุกวันนี้โทมัสค่ะเขาล้มเหลวมาเป็นหมื่นๆครั้งเขาไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคเขาไม่เคยคิดว่าเนี่ย มันคือ มันคือความล้มเหลวไม่แค่เขาคิดว่าเนี่ยคือหนทาง ของความไม่สำเร็จเขาจะไม่ไปจุดๆนั้นก็แค่นั้นเองเขาจะเอาประสบการณ์มาเป็นพลังว่าเขาจะไม่ไปเขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้วเขาเอาประสบการณ์ของเขามาสอนคนเห็นไหมมันคือพลังในการสร้างชีวิตใหม่ค่ะที่ทำให้เราไปต่อในด้านดีคุณนกนะคะจากอดีตพยาบาลเนี่ยคุณนกก็เคยมีความคุณนกล้มเหลวในชีวิตรักนะคะชีวิตครอบครัวแต่งงานกับกับอดีตแฟนค่ะแต่ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเลยแม้ไม่เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเรามีลูกด้วยกันหนึ่งคนแต่ในอดีตของคุณนกค่ะมีแต่อารมณ์ที่มันหงุดหงิดค่ะหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่าย อารมณ์ที่ อารมณ์ไม่ดีอะแต่แต่ว่าเป็นคนดีนะเป็นคนดีค่ะขี้ขี้สงสารอ่าขี้สงสารคนอื่นนะคะนะแล้วเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วแต่อารมณ์ไม่ดี ชีวิตก็เลยไม่เปลี่ยนคุณนกได้เอาคุณนกก็เลยแบบนะพอเรามีความเครียดกดดันมากๆคุณนกก็ไปลงกับแฟนค่ะมันก็เลยทำให้ชีวิตคุณนกไม่เปลี่ยน ครอบครัวก็เลยล้มเหลวค่ะเราทะเลาะกันบ่อยครั้งเพราะอารมณ์ล้วนๆเลยค่ะเราไม่เราไม่ได้เอาเอาเหตุผลมาคุยกันเราใช้อารมณ์ในการคุยกันเพราะตอนนั้นคุณนกไม่รู้ว่าชีวิตมันจะเป็นแบบไหนนะคะจากนั้นมาคุณนกพอมาได้ชีวิตใหม่ค่ะพอเรารู้กฎจักรวาลปุ๊บฉันจะเอาประสบการณ์ในอดีตค่ะมาเป็นพลังมาเป็น มาเป็นพลังให้กับปัจจุบันของฉันว่าฉันจะไม่เดินไปแบบนั้นอีกฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก ฉันจะไม่เป็นเหมือนอย่างอดีตอีกฉันจะไม่กลับไปเป็นเหมือนอดีตอีกคุณนกก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ลุกขึ้นมาเบิกบานอารมณ์ดีค่ะเทกระจาดด้านลบๆทิ้งให้หมดเลยเทสาดทิ้งหมดเลยด้านลบๆที่เคยมีมาทั้งหมดอะ จนตอนนี้นะคะคุณนกคิดลบแทบไม่ออกมันคิดไม่ออกอะว่าฉันต้องพูดด้านลบๆอะไรอะนะมันมันคือเราได้ตัวเองใหม่อะเราได้ชีวิตใหม่เรากำหนดคำศัพท์ในหัวใหม่จนมันเกิดพจนานุกรมในหัวนี้เยอะมากฉันเป็นเศรษฐีฉันคืออายุน้อยร้อยล้านคุณก็โปรแกรมตัวเองอยู่แบบนี้ค่ะ จนมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นมันแล้วอ่ะคุณนกไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้เลย รู้สึกแต่ว่าฉันได้รับได้ครอบครองในสิ่งที่ฉันปรารถนาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมแล้วอันไหนที่มันทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขคุณนกจะไม่เดินไปเด็ดขาดไม่เดินไปเพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วเฮ้ยถ้าเราเดินไปแบบเนี้ยเราก็ต้องเจอแบบเนี้ย อารมณ์และความรู้สึกมันกำหนดอนาคต เราเคยทำธุรกิจตัวนี้ผิดพลาดเราก็แค่ไม่กลับไปอีก เราเคยมีความโลภแบบเนี้ยมีความรู้สึกแบบนี้เราก็ไม่กลับไปอีกเห็นไหมเราคือตัวกำหนดล้วนๆค่ะ เวลาที่เรารู้กฎจักรวาลใช่ไหมมันจะมีคลื่นเก่านะคะที่สะท้อนกลับเข้ามาหาเราอาจจะคุณอาจจะเคยเลิกกับแฟนในวันนี้ของปีที่แล้วแล้วคุณอาจจะมีอารมณ์เครียดหงุดหงิด อารมณ์เศร้าๆมันจะกลับเข้ามาหาคุณอีกเพราะเราเคยปล่อยคลื่นไว้เป็นธรรมดาค่ะเรามีหน้าที่หนีกรรมค่ะมีหน้าที่หนีกรรมเก่าโดยการเต้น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 เบิกบานอารมณ์ดีตื่นเต้นกระทู้หูให้มันผ่านให้มันลืมอารมณ์แบบนี้ไปคุณนกก็เคยเป็นค่ะในอารมณ์ที่เลยแบบเคยหงุดหงิดเคยทะเลาะกับแฟนมาก่อนค่ะคุณนกรู้สึกว่าเอ้ยไม่โอเคฉันจะเริ่มหงุดหงิดอีกแล้วคุณนกเต้นค่ะเต้นเยอะมากๆเลยเต้นคอมจังหวะเต้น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 ในห้องน้ำก็เต้นเต้นทุกที่อ่ะเปลี่ยนชีวิตใหม่มันจึงทำให้คุณนกค่ะเปลี่ยนชีวิตเร็วมากเลยอ่ะทั้งๆที่คุณนกอยู่กับสังคมลบๆค่ะอยู่กับคนคิดลบแต่ทำไมคุณนกเปลี่ยนชีวิตเร็วเพราะเราเลือกตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมันจริงๆคุณนกทุ่มเทกับการเปลี่ยนตัวเองนะคะทุ่มเทกับการเปลี่ยนชีวิตอะ โปรแกรมตัวเองใหม่หมดเลยไม่เอาไม่เอาผลลัพธ์เดิมอะไม่พูดคำลบไม่คบคนนินทาไม่คบคนคิดลบ ไม่ฟังข่าวลบไม่ดูละครน้ำเน่าอ่ะดูแต่ครูสิตาค่ะก๊อปปี้แต่ครูสิตาเดินตามคนสำเร็จอย่างเดียวเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะอ๋ออันนี้ฉันทำไม่ได้ฉันทำได้สิฉันเรียนรู้ได้อีกอ่ะอ๋ออันนี้ฉันยังไม่ได้ใช่ไหมฉันเพิ่มเติมได้ฉันเพิ่มเติมได้ฉันทำมันได้คุณนกจะเป็นคนที่ช่างจินตนาการอะไรที่คุณนกปรารถนาคุณนกจะจินตนาการแล้วรู้สึกถึงมันเรียบร้อยแล้วว่าฉันได้แล้วนะมีครั้งหนึ่งที่คุณนกอยากไปแคมป์เศรษฐีตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้นำตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้นำหลักแสนเนาะวิครูบอกว่าประกาศแคมป์เศรษฐีจะมีแคมป์เศรษฐีนะ แล้วครูสิตาพูดถึง private ความเป็น super วี ไอ พี ของแคมป์เศรษฐีรู้ไหมคุณนกจินตนาการไปล่วงหน้าเลยนะว่าอุ้ยฉันได้อยู่แคมป์เศรษฐีฉันได้ใช้ชีวิตแบบ luxury กับครูสิตาฉันได้ใกล้ชิดครูสิตาฉันได้ทำกิจกรรมในแคมป์ ทั้งๆตอนนั้นคุณนกยังไม่ได้มันด้วยซ้ำแต่คุณนกใช้ความรู้สึกของตัวเองไปอยู่ในจุดจุดนั้นนะคะ รู้สึกว่าฉันได้รับมันแล้วรู้สึกว่าฉันได้ครอบครองเรียบร้อยแล้วไม่เคยสงสัยทางมาเลยคุณนกไม่เคยจะสงสัยเลยว่าฉันจะได้มันยังไงไม่แต่ใช้ความเชื่อล้วนๆและรู้สึกว่าฉันไปถึงมันเรียบร้อยแล้วมันจึงทำให้คุณนกถึงเป้าหมายเร็วค่ะเพราะคุณนกเป็นคนที่เวลาที่พูดอะไรเนี่ยมันจะสั่นสะเทือน คำพูดของครูนกเนี่ยวาจาประกาศสิทธิ์มากนะคะ อดีตครูนกเป็นหมอดูค่ะ พูดอะไรเป็นจริงหมดเลย คำพูดที่ออกจากปากมันค่อนข้างจะวาจาสิทธิ์เวลาที่คุณนกพูดกับตัวเองอ่ะฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านเรียบร้อยแล้วอ่ะฉันเป็นผู้นำหลักล้านเรียบร้อยแล้วเวลาที่เราพูดถึงเวลาที่เราพูดออกมาปุ๊บเนี่ยความรู้สึกมันถึงแล้วไง มันรู้สึกว่าฉันครอบครองมาแล้วอะ ทุกอย่างที่โปรแกรมมันเป็นจริงหมดเลยค่ะ เกิดจากความเชื่อ เกิดจากการที่เราไม่ได้สงสัยทางมา เราเชื่อใจในจักรวาลเราเชื่อใจในตัวเอง เราเชื่อใจในคำสอนของครูสิตา เราเชื่อในความมั่งคั่งเหลือเฟือในจักรวาลว่าจักรวาลนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ จักรวาลนี้เป็นโลกแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ คู่ควรกับทุกคนที่ทำตัวเองคู่ควร ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะ มีสิทธิ์อันพึงชอบธรรม ที่จะได้รับความปรารถนาทุกอย่างที่คุณปรารถนาคุณได้รับหมดแล้วแหละ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา มันอยู่ที่ว่าใจของคุณถึงหรือไม่ร้อยล้านมันก็เป็นไปได้ค่ะ ขนาดครูสิตาจากคนที่ติดลบสิบล้านอะ จากคนจนคนหนึ่งอะแล้วทำไมขึ้นมามีพันล้านแสนล้านได้จนถึงทุกวันเนี้ยเพราะอะไรอะในเมื่อมีคนหนึ่งทำได้เราก็ทำได้ไง คุณนกไม่เคยลดเป้าหมายตัวเองค่ะ ไปต่ออย่างเดียวทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกสนาน อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันคือการนำมาซึ่งผลลัพธ์ใหม่ แล้วมันดีโคตรโคตรดีมากๆค่ะ คุณนกอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ตัดสินใจแล้ว มันดีมากค่ะ คุณนกเคารพตัวเองค่ะ เคารพศรัทธาตัวเองนะเคารพการตัดสินใจของตัวเอง ทุกครั้งที่ฉันได้ตัดสินใจแล้ว มันดีกับฉันเสมอ ไม่เคยไม่เคยคิดโทษตัวเองอะไม่เคยคิดลบอะกับตัวเองเออเรามีหน้าที่สร้างความสุขดำรงความสุขดำรงความดีดำรงความเบิกบานไว้อยู่ในศีลธรรมมีความซื่อสัตย์ไปต่อในด้านดีทำมันอยู่อย่างนั้นแหละไม่หยุดทำมันจนเป็นอัตโนมัติอะเป็นแบบอัตโนมัติทำมันแบบกระแสเลือดอะไม่เคยหยุดไม่เคยเหนื่อยแบบไม่เหนื่อยเลยนะเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความสุขอะมันจะไม่เหนื่อย มันจะแบบอัตโนมัติอะเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่ะมันจะถึงเป้าหมายแน่นอนถ้าคุณไม่หยุดเดินถ้าคุณไปต่อในด้านดีเสมอ เราไม่จดจ่อเราไม่ได้คาดหวังแต่เราเชื่อว่ามันเป็นไปได้เก็ตไหมคะทุกปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นนำมาเป็นพลังค่ะเอาอดีตมาเป็นพลังมองไปข้างหน้าเห็นแต่ความเห็นแต่ความหวังค่ะมองไปข้างหลังค่ะเห็นแต่ความภาคภูมิใจค่ะทุกครั้งนะคะที่คุณนกตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยค่ะมีความสุขมากเลยแล้วมันก็ ตื่นเต้นอะกับชีวิตใหม่อะมันรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว่าโอ๊ยสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันฉันนี่เป็นโคตรโชคดีนะเปลี่ยนชีวิตเร็วมากๆเลยตอกย้ำแต่ด้านดีค่ะตอกย้ำแต่เป้าหมายตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก่งจังเลยฉันทำสำเร็จแล้วเนี่ย หลักล้านมันก็เป็นไปได้หลักสิบล้านมันก็เป็นไปได้ร้อยล้านภายในเดือนภายในปีนี้มันก็เป็นไปได้ตั้งเป้าด้วยความสุขอะตั้งเป้าด้วยความสุขเมื่อไหร่มันก็เมื่อนั้นเราไม่ได้คาดหวังแต่เราอะมีหน้าที่ทำตัวเองให้คู่ควรไงทำตัวเองให้คู่ควรกับเป้าหมายทำไม่หยุดเดี๋ยวมันก็ถึงเองโอเคไหมคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อเราที่เมื่อเมื่อเราคู่ควรอะ หัวใจเรามันยิ่งใหญ่เสมอโอเคไหมคะเออ สุดยอดคลิปมากเลยนะคะใครดูคลิปนี้โคตรโชคดีเนาะขอบคุณมากนะคะที่แชร์นะคะคลิปนี้ใครแชร์ขอให้รวยถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีแชร์ไปเลยร้อยแชร์เลยยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีคุณนกก็เปลี่ยนชีวิตจากการที่คุณนกแชร์เรื่องราวดีๆค่ะเห็นใครที่ออกมาทำดีคุณนกส่งเสริมค่ะเราควรจะส่งเสริมคนทำความดีนะคะเพราะว่าสังคมเราเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะหาคนดีนี่ยากมากเลยนะคุณนกเนี่ยใครที่แบบออกมาแชร์ออกมาไลฟ์เนี่ยคุณนกดีใจมากเลยที่เรามาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ด้วยกันนะคะคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้นะคะแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วก็ดูภาพยนตร์ The Secret ดูคลิปนิวรอน search ใน Google นะ search ใน YouTube มีหมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนั่งสมาธิ สี่แปดเก้า ด้วยนะคะจะได้ควบคุมสติแล้วก็อารมณ์ของตัวเองระหว่างวันแล้วคุณจะถึงเป้าหมายเร็วมากนั่งสมาธิเยอะๆแล้วคุณจะสำเร็จเร็วค่ะสำหรับวันนี้คุณนกขอบคุณมากไปแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ